เอ่อพวกเราญาติวีรชนเมษาพฤษภาห้าสามนะคะ เราสนับสนุนพรรคเพื่อไทยที่ดูแลเราพวกญาติญาติเนี่ยและผู้บาดเจ็บอะมาตลอดเวลาณตอนนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือ ตั้งรัฐบาลก็จะมีอีกพวกหนึ่งมาจัดตั้งแทน เพราะฉะนั้น เราขอสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้วเป็นกำลังใจให้ แต่เราไม่ได้สนับสนุน ให้ไปจับมือกับพรรคสองลุงนะคะ เราสนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้สำเร็จแล้วแก้ไขกฎหมายให้ผ่านไป ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันพรรคที่เป็นฝ่ายค้านก็ควรสนับสนุนตรงนี้ด้วยถ้าไม่มีฝ่ายค้านกฎหมายมันก็เสนอไม่ได้เพราะไม่มีฝ่ายค้านยกมือให้เพราะฉะนั้น ถ้าท่านได้อ่านกฎหมายรู้รัฐธรรมนูญแล้ว ช่วยทำตามกฎกติกาที่พวกเราอ่ะได้รับรัฐธรรมนูญอันนั้นมาตั้งแต่ปีหกสิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้ว
อ่าแล้วญาติวีรชนรับได้ไหมคะหากจะจับมือกับประชาธิปัตย์หรือว่าอ่ากับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสลายการชุมนุมปีห้า
ใน ในในในจดหมายเปิดผนึกที่เรายื่นไปเมื่อกี้ เราระบุไว้แล้วว่าเราไม่เอาประชารัฐ พลังประชารัฐเราไม่เอาพรรคสองลุงเราไม่เอาประชาธิปัตย์เราไม่เอาแต่เราสนับสนุนให้เขาจัดตั้งรัฐบาลมีพรรคอีกเยอะแยะ พรรคเล็กพรรคน้อยคุณก็รวบรวมมามันก็ได้อยู่แต่คุณจะเอาเขาเปล่าเราสนับสนุนเราเป็นกำลังใจให้คุณทำงานให้ได้สำเร็จผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้
ถ้าสุดท้ายแล้วอะค่ะทาง
แค่นั้นเอง
งั้นงั้น
พรรคเพื่อไทยไม่สามารถที่จะ
งั้นแสดงว่าข้อเสนอของญาติวีรชนคือแต่ว่าเป็นผู้ที่เคยมีส่วนร่วมในการสลายการชุมนุมอ่าญาติรับไม่ได้ใช่ไหมคะ
รับไม่ได้ค่ะ เราไม่รับเราบอกแล้วเรารับไม่ได้เราไม่เอาเรารอได้เมื่อไหร่เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลได้เรารอเรารอเพื่อไทยค่ะ รอคืนความยุติธรรมเพราะว่าญาติไม่ได้มีแค่เก้าสิบเก้าศพเท่านั้น มันมีคนที่ทวงคืนความยุติธรรมอยู่ทุกจังหวัดของประเทศที่เขารอเพื่อไทยมา ทำความกระจ่างตรงนี้ให้เห็นชัด แล้วให้รัฐธรรมนูญมันมันเดินหน้าได้อะมันต้องมีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ใช่ไหมคะ
เบื้องต้นขอทวนนะคะ คือไม่เอาพลังประชารัฐไม่เอารวมไทยสร้างชาติ แล้วก็ประชาธิปัตย์คือไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
แต่ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยค่ะถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ทั้งพรรคใดพรรคหนึ่งในสามพรรคนี้เลยเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลได้ยากเสียงเกินครึ่ง
อันนี้
ของรัฐสภาได้ยากเราจะมองว่ายังไงคะ
อันนี้เราก็ต้องเห็น เห็นใจในในพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าอันนี้เราก็อยากให้พรรคเพื่อไทยอ่ะเขาจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เพราะจะได้ดำเนินการ ของประเทศเพราะว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคิดถึงเสมอว่า ปากท้องประชาชนมาเป็นใหญ่ นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เอ่อมาในวันนี้ก็อยากจะวอนไปถึงสว คือประเทศอ่ะ เราต้องเดินหน้าไปให้ได้ แล้วก็ คืออยากให้สวอ่ะ คำนวณถึงประชาชนมากให้มากที่สุดเพื่อปากท้องประชาชนนะครับเพราะว่าทุกคนอ่ะจะอ้างสิทธิ์ว่า รักประชาชนเพื่อประชาชนแต่ถามว่าคุณก็ต้องทำให้ได้ในเมื่อคุณรักประชาชน คุณต้องช่วยเหลือกันประเทศเราจะได้เดินหน้าต่อไป เพื่อนเพื่อนบ้านจะได้ไม่ต้องไปแซงหน้าเราเราต้องเหนือกว่าเขา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราก็จะอยู่เคียงข้างกับเพื่อไทยเพราะเราเกิดมาจากเพื่อไทย ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างกรณีสามสิบบาท ก็ขอวอนกับพี่น้องประชาชนเสื้อแดงด้วยว่า เราก็ได้ดิบได้ดีมาจากเพื่อไทยสามสิบบาทนี่เกิดมาจากท่านทักษิณ ทุกสิ่งทุกอย่างลืมตาอ้าปากได้แม้กระทั่งข้าวแม้กระทั่งต้นยาง ที่ราคายาง จากร้อยยี่สิบร้อยหนึ่งหรือเมื่อก่อนเนี้ยยังเหลืออยู่แค่แปดสิบยังกลับมาเป็นร้อยห้าสิบแล้วเป็นไงครับ จากเพื่อไทยไม่มีอำนาจผลที่สุดเป็นยังไง นะจะเหลืออยู่แปดสิบเจ็ดสิบเองค่าน้ำยางนะครับที่ขายออกไป ในกรณีนี้เราก็เห็นใจเพื่อไทย แล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งว่าในส่วนหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องวิตกกังวลกันมากท่านทักษิณจะกลับหรือไม่กลับ อันนั้นมันเป็นสิทธิของท่าน โดยที่ว่า ความปลอดภัยของท่านอยู่ตรงไหนท่านคิดเองท่านทำเองได้แต่ <coughs> ส่วนรวมแล้วประชาชนมาเป็นใหญ่ เพราะว่าปากท้องประชาชนคุณต้องเข้าใจในข้อนี้ทุกๆพรรค แล้วพวกเราก็ไม่เคยออกมากลางถนนอีกเลยเพื่อให้บ้านเมืองเราสงบ เกมบางอย่างส่วนมากเราก็จะต้องรู้ด้วยว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เพื่อไทยที่จะต้องบ่งบอกออกไปในสื่ออะไรมากมาย กลยุทธ์ของการที่จัดตั้งรัฐบาล เขาจะไม่บอกกันหรอกครับ พอได้แล้วแล้วเดี๋ยวค่อยๆทำ เพราะประชาชนก็จะลืมตาอ้าปากได้
ถ้าสู่การรวมรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยอาจจะมีแต่สมาชิกของพลังประชารัฐที่ย้ายมาหรือรวมไทยสร้างชาติย้ายมาอันนี้รับได้ไหมคะ
อันนี้มันก็ต้องเกี่ยวกับทางเพื่อไทยนะครับว่าเขาเห็นเหมาะสมหรือยังไงเพราะว่าความจำเป็นอ่ะก็ให้เพื่อไทยเขาตัดตัดสินให้ได้มากที่สุดเราเป็นแค่ผู้สนับสนุนแล้วการบริหารมันก็เป็นของเพื่อไทย
ถ้าวันหนึ่งสุดท้ายถ้าสมมติจริงๆนะคะเพื่อไทยไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้จำเป็นจะต้องรวมกับพรรคสองลุงหรือพรรคประชาธิปัตย์ เราจะมีท่าทียังไงคะ
กรณีนี้ถ้าเขาไม่ทิ้งประชาชน แล้วก็ทำให้ประชาชนลืมตาอ้าปากหรือทำมาหากินได้คล่องแล้วก็ดีขึ้นก็สามารถรับได้แต่ก็ต้องพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง
ขณะนี้คดี
แล้วแต่เพื่อไทยเขาเป็นคนตัดสินเพราะด้านบริหารประเทศอันนี้เราเป็นแค่ประชาชนเพื่อสนับสนุนเฉยๆแต่ด้านบริหารนี่คือระบบพรรคระบบนายกเขาเป็นผู้ เป็นผู้บริหารนะครับ
ตอนนี้แผลบาดแผลในปีห้าสามเนี่ยมันมันจางบ้างลงหรือยังคะในเรื่องความรู้สึก
ความความจางนี้ผมว่าไม่มีครับมันไม่จาง
มันมันมันจะจางได้ยังไงคะในเมื่อคดีมันยังไม่ได้มีการไต่สวนอะไรเลยอ่ะแล้วพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลครั้งที่แล้วก็ได้ไปเอ่อคุยกับญาติญาติว่าเราจะร่วมกันเอ่อเดินหน้าเอาทวงคืนความยุติธรรมเพราะว่าคดีทุกคดีเนี่ยไม่มีการไต่สวน เพื่อเพื่อไทยยืนยันว่าจะช่วยเอาคดีอันนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แต่ว่าก็คือณปัจจุบันอ่ะยังไม่มีใครทำอ่ะพรรคอื่นก็ไม่เห็นมีใครช่วยเราเลย แล้วเราก็ต้องออกมาแบบนี้แหละค่ะต้องช่วยให้เพื่อไทยได้ตั้งรัฐบาลให้ได้สำเร็จ
ไม่ว่าจะรวมกับใครก็ได้ แต่ว่ามีเงื่อนไขสามพรรคนี้ก่อน
สาม ใช่ค่ะ
เป็นทางเลือกสุดท้าย
เบื้องต้นใช่
ค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลสิ่งในฐานะของญาติวีรชนปีห้าสามอยากให้พรรคเพื่อไทยดำเนินการอะไรบ้างคะ บอกตอนบอกเป็นนัยยะสัญญาได้เลยหรือไม่
เอ่อ
คือจุดแรก เอ่อขอให้เพื่อไทยอ่ะ คิดถึงปากท้องประชาชนก่อนนะครับ เพื่อ จะได้เดินไปข้างหน้า แล้วก็กฎหมายบางส่วนที่เราจะต้องแก้ไขเราก็แก้ไขแต่ว่าเราก็ต้องคิดถึงส่วนรวมเป็นหลัก แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเนี่ย เอ่อคนพรรคที่จะเข้ามาร่วม ก็ขอให้แบบ ประนีประนอมแล้วก็ปองดองกัน ไอ้สิ่งที่เราจะนำพาไปด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกันนะครับ
แต่อายุความของคดีค่ะของญาติวีรชนนี่ก็เหลืออีกไม่กี่ปีนะคะ เพราะความผ่านมาแล้วสิบสามถึงสิบสี่ปี
ใช่ค่ะเหลืออีกเจ็ดปี
ใช่ไหมคะ เหลืออีกเจ็ดปีอันนี้
แล้วถ้าเราถ้าเรายังนิ่งเรายอมรับในกติกาที่ ตอนนี้ที่เขาทำกันอยู่อ่ะ ถ้าเพื่อไทยไม่ออกมามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเจ็ดปีเท่ากับศูนย์เปล่า เพราะฉะนั้นเราถึงได้ให้เพื่อไทยอ่ะ จัดตั้งรัฐบาลให้ได้สำเร็จ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ญาติวีรชนก็คือต้องการที่จะ
ก็เป็นญาติวีรชนนะคะทุกผู้ชม ที่